ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
เพื่อนเพื่อนพี่ๆคนไหนมีใครเบื่อโฆษณาที่ขึ้นมาขัดใจเวลาเรารับชมวิดีโอแหลมสิงห์กันไหมครับ หากอยากให้ปัญหานี้หมดไปมาทางนี้เลย ผมขอแนะนำ YouTube Premium จากราคาปกติเดือนละ สองร้อยเก้า บาท สมัครกับทางร้านเหลือเพียงเดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน สามารถใช้งานขณะล็อกหน้าจอได้ และยังแถมฟรี YouTube Music ซื้อหนึ่งได้ถึงสองคุ้มๆไปเลย ต่อไปนี้ก็สามารถฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณามากวนใจได้ วิธีสมัครง่ายๆไม่ยุ่งยาก สามารถใช้เมลตัวเองสมัครได้ มีการแจ้งเตือนก่อนหมดอายุ มีแอดมินดูแลและ take care ตลอดการใช้งาน สนใจติดต่อสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code หรือ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยครับผม
อย่าลืมบอกนะ มาจากแหลมสิงห์
มาครับทุกคนนะครับก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีชาว ช่องลองหรือว่าช่อง laemsing Live นะครับช่องรองของผมด้วยนะครับผมนะและวันนี้เรามาเหมือนเดิมกับวันอาทิตย์เราก็ จะมาทำการตามล่าหานักเตะกันและวันนี้ที่เราจะมาตามหานั่นก็คือ นี่เลยครับข้อเสนอพิเศษดีหรือว่าแพ็คที่มีตอเลสปาร์คโอลิเซ่ซอนและแอนโทนีอยู่ในนี้ครับ วันนี้เราจะมาชุดใหญ่ วันนี้รวมๆหก ไอ ดี ที่เราจะมาลั่นในวันนี้นะครับ ก็มาดูกันและเอาใจช่วยผมด้วยนะครับขอให้เฮงเฮงหมันหมานนะครับและ ไอ ดี ที่เรามาเปิดหัวในวันนี้นั่นก็คือ ไอ ดี ของพี่อัธวิทย์มิสเตอร์ซันครับนี่ครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe กดหัวใจและกดกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมนะ มาเอาทีละห้าวันนี้ผมขอทีละห้าทุก ไอ ดี เพราะ ไอ ดี ไม่ได้เยอะหก ไอ ดี เพียงเท่านั้น ลุยครับ ไป yes ฝรั่งเศส ซี เอ็ม คามาวิงก้าร้อยห้า หุย เชี่ยราคาหนักมากันต่อมากันต่อมากันต่อเมื่อกี้ มาแล้วหนึ่งตัวอีกห้าแพ็คครับ มา มา มาไป สเปน อาร์ เอ็ม ร้อยสี่เหรอ ปาวาด มันไปเจอน้ำโอ้สองร้อยแปดสิบล้าน โอ้แสดงว่าสัปดาห์นี้อันตรายสุด ยังดีที่เรามีคามาวิงก้ามาแบกไว้ครับไปเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับที่ ไอ ดี ต่อไปมา ไอ ดี ต่อมาครับ ไอ ดี ของตีน้อยไอนี้คือ ไอ ดี ที่สองนะเป็น ไอ ดี รองเห็นตีน้อยบอกมาว่างั้น นะครับมาดูกันครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงสำหรับ ตีน้อยจุดสอง มาครับลุย ทีละห้าครับเหมือนเดิม จัดมาครับเฮีย ไป ไอมีคลิปไอมิเนตมิเนตเนตอะไรนี่ไหม ร้อยห้าไอ ขายได้ปะ เปอร์เซ็นต์คือแบบหนึ่งใบว่ะสิบใบมาหนึ่ง ขอแบบท่าเนี้ย ได้ไหม ขอท่านี้ได้ไหมเนี่ย ได้เปล่า ขอเหอะ ลีกลางอิน พันสองร้อยล้านขายได้ทั้งสองตัวเลยลีกังอิน กับเชสโก้ของตีน้อยครับก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับผมไม่แย่ ยังพอได้อยู่นะครับและไปกันต่อที่ ไอ ดี ต่อมาและ ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ของวินิ X แดนห้า จัดให้
ถ้าห้าพันล้านพรุ่งนี้ผมโดห้าร้อยบาทผมวินี
อ้าวถ้าห้าพันล้านโอ้โห ห้าพันล้าน เงื่อนไขคือตัวอะไร ไม่ต้องร้อยเจ็ดเท่านั้น แต่แหลมไม่เคยหวั่น หวั่นอยู่ เฮ้ยค้าง กดที่เวลาเพิ่มล่าสุด โอ้ อย่าบอกนะว่า ไม่บอกครับ เอาง่ายๆตอนนี้ไม่ได้หวังห้าพันไม่ได้หวังเงิน แต่หวังขอพันล้านขึ้น ขอแค่พันล้านขึ้น เซโก้ปะ หวังเท่าไหร่นะหวังห้าพันเรียบร้อยครับ อี เอ ดับฝันดับฝันเอาหวังเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปกันต่อที่ไอดีต่อมาเลยทุกคนนี่เลยครับเฟล็ก เหมือนกัน ขอร้อยเจ็ดสักตัวเอามาแอคอังกฤษ มีปะวะ ซี เอ็ม โอกาลาเกอร์ มันไม่ walk เมื่อกี้มันมา walk อยู่นี่เลยพันสามร้อยล้านนะคนดู ไอดีเฟกมันเอาว่ะ ไป เอาดิ บราซิล โอ้โห เดี๋ยวหมุนมาอีกพันเจ็ด สามพันล้านแล้วทุกคน อาเจน แอล ดับเบิลยู โอ้โหสามพันล้านเฮีย อูยินดีกับเฟกด้วยนะครับแล้วไปกันต่อเลยที่ ไอ ดี ต่อมาครับนั่นก็คือ ไอ ดี ของ B-Boy ศูนย์ศูนย์สาม ไอ ดี Boy เปิดสิบมาตลอดอะทำยังไงดีวะเนี่ย ไอ ดี นี้สิทธิพิเศษสิบแพ็คเหมือนเดิม เพราะ ไอ ดี นี้ไม่เคยสุ่มห้าหรือไม่เคยสุ่มอะไรเลยสิบตลอด ไอ ดี B-Boy ศูนย์ศูนย์สาม รู้มือและรู้เรื่อง จัดมา บอย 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 อยู่ไหมลุยกันต่อเอาใบนี้ก่อนเลย เอาใบนี้ก่อนเลยถึงร้อยเจ็ด จัดไป บอย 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 วันนี้เราสุดจังอ่ะ เฮ้ย โอ้ โอ้ยอันนี้ไปไปลงดอ เอาแล้ว ใครอ่ะ ใครวะ ฮะ อ๋อ มันไปร้อยห้าถึงร้อยเจ็ดไอชิบหายมาร้อยสี่กูงงเลย ตกใจ เจ้าแม่เหรออ้าว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นเว้ย อย่าใจเสีย อย่าใจเสียเหมือนที่ผมสอนไว้อย่าใจเสีย กดไป อีหน้า มึงใครเนี่ยชาย ไปกันต่อเลยทุกคน ไอ ดี รองสุดท้ายก่อนที่จะไป ไอ ดี ผมนะคือ ไอ ดี ของ เอส ที ดับเบิลยู วาย และ ไอ ดี นี้ก็ขอเปิดสิบเหมือนกัน เพราะ ไอ ดี เอส ที ดับเบิลยู วาย เปิดสิบมาโดยตลอดเหมือนกันครับ เปิดสิบ อ่ะชี้ตังเมเอา ไป สเปน มันหนักกว่าบอยดิ สองร้อยแปดสิบล้านนะเพื่อน ห้าพัน point สองร้อยแปดสิบล้านเพื่อน ขอบคุณ เอส ที ดับเบิลยู วาย มากครับ สัปดาห์นี้มันมันเล่นเราหวาดระแวงจริงนะทุกคน ตัวหลอกแบบอ่ะเนี่ย เกาหลีอย่างเงี้ยมีทั้งซอนมีทั้งปาร์คมีทั้งลีกังอินแต่มีตัวเดียวเลยที่แบบถ้าธงมาคือรวย คือสเปนมันสัปดาห์เนี้ย สเปนธงมาคือรวยอ่ะมา
หันหลังแพ็กการันตีหน่อยจาน
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ครับ ไอ้ยา กูเอง ความเงียบที่ดังที่สุดเจ็บอยู่ในเนี้ย มันเจ็บอยู่ในเนี้ยบอย เราจะลงเหวด้วยกันจริงๆเหรอ บอยปล่อยมือปล่อยมือเลยแอม บอย อ้าว เหี้ย เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนกันเป๊ะ บอยกอดคอกันลงเหวทำไม ทำไมไม่ปล่อยผมไปในเส้นทางที่ดีบ้างแสนล้านอ่ะแสนล้าน น้ำตาจะไหลว่ะ โอ้ไปด้วยกันไปได้ไกล ก็ไม่จะไปด้วยกันไปได้ไกลนี้ไปอะไรไปลงนรกตั้งแต่ทีรักอ่ะ เรียบร้อยเฮีย แตก สามไอดีท้ายเป็นขี้ครับ ถ้าคำว่าเป็นขี้ได้เลยวันนี้เราเจ็บ TOTS เดี๋ยวเราเฉิดจำไว้ TOTS มึงฟังปากนัชชาไปนะฟังปากไอแหลมสิงไปนะ อี เอ เดี๋ยวเจอกูแน่ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ TOTS เดี๋ยวกูเช็คบิล เดี๋ยวเจอกันตอน TOTS Team of the Season น่ะ เดี๋ยวเจอกันโอเคทุกคน สำหรับคนที่ดูในช่องรองนะครับยังไม่ได้กด sub ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดให้ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นช่องที่เอาไว้มาลงแบบ เวลาผมเอามาจากในไลฟ์เปิดในไลฟ์แล้วคนไม่ว่างดูในไลฟ์อย่างเงี้ยก็มาดูในช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ช่องรองผมได้นะครับยอด sub มาอยู่ สามหมื่นห้าพัน นะครับก็ประมาณนี้แหละทุกคนแล้วเจอกันอีกทีในคลิปหน้าฝากกระทืบไลค์และ subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.